มูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับกลุ่มบริษัท King Power จำกัด กลุ่มบริษัทคิน และบริษัทสกาย ไอ ซี ที จำกัดมหาชน ประกาศอัปเดตวันจัดงานคอนเสิร์ต แปดสิบหก ปี สุนทรีสุนทราภรณ์ เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงละครอักษรา King Power ถนนรางน้ำ บรรยากาศการซ้อมก่อนขึ้นเวทีจริงเต็มไปด้วยความคึกคัก เหล่าศิลปินต่างทุ่มเทและใส่ใจทุกรายละเอียด นำทีมโดยกันนภัทร แบงค์ศรรามน้ำเพชร โตโต้ธนเดช และเบโลล่ากนิษฐา ซึ่งมาร่วมซ้อมอย่างจริงจังตั้งแต่เช้าจรดเย็นครับ
ครับผมก็ตื่นเต้นเสมอนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่เรามารวมตัวกันซ้อมกับคอนเสิร์ตนี้นะครับ แปดสิบหก ปีสุนทรีสุนทราภรณ์ครับ ซึ่งเราจะกลับมาทำการแสดงในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ ต้นปีหน้านะครับ ผมที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ครับ ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับกับการกลับมาครั้งนี้ เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แฟนๆสุนทราภรณ์ทุกคนก็คิดถึง แล้วก็เรามาเจอกันทุกๆปีแบบนี้อยู่แล้วครับผม
ความพิเศษของรอบนี้จะมีอะไรบ้างเพราะว่าแต่ละคนเห็นบอกว่าการซ้อมนี่คือแบบโอ้โหซุ่มกันสุดๆเลย
ใช่ครับ ก็สังเกตว่าความพิเศษเนี่ย นอกจากบทเพลงเพราะๆของสุนทราภรณ์แล้วนะครับ เราจะมีช่วงของ part ละครด้วย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการเหมือนกับนำ เขาเรียกว่าโครงเรื่องของจุฬาติดคูเล็กๆครับ มาอยู่ในเรื่องนี้ ซึ่งก็จะมีนี่แหละครับนักแสดงของเรา มีน้องโตโต้นะครับ มีน้องเบลล่ามาเสริมทัพด้วย จากเดิมที่จะมี คุณ ใบบัวนะครับ คลื่นลูกใหม่ของสุนทราภรณ์มาเล่นกับเราด้วย
อ่า
แล้วก็จะนี่แหละครับ มีการร้อยเรียงเพลงเพราะๆจากจุฬาตรีคูณมาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยครับ ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆ เพราะว่าล่าสุดคือเพิ่งเพิ่งได้ตัวน้องโตโต้มาในคอนเสิร์ตนี้เลย
อ่า คิวเขาแน่นใช่ไหม
คิวแน่นมาก เพราะว่าเขาเพิ่งจบละครเวที
อ่า
วันสละโสดมาครับ ผมก็ไปดูมาแล้วก็แบบประทับใจมากครับ ต้องชื่นชมน้องน้องเก่งขึ้นมากๆครับ แล้วก็พอได้มีโตโต้เบลล่ามาอยู่ในละคร part นี้เนี่ยก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ที่สนุกสนานมากๆครับ
อ่าพี่พี่การถามถึงความพร้อมว่าก่อนหน้านี้คือคอนเสิร์ตจริงๆมันจะมี
ครับ ใช่ครับ
ใช่แล้วก็เลื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเลื่อนขึ้นมาอะไร
ใช่ครับก็เนื่องจากว่าเราต้องมีการเลื่อนคอนเสิร์ตนะครับ
ความพร้อมเป็นไงบ้าง
ด้วยด้วยด้วยคอนเสิร์ตเราเนี่ยก็ร่วมกันไว้อาลัยนะครับ ให้กับสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งก็เป็นเป็นสิ่งที่เราก็อยากจะร่วมกันรำลึกถึงนะครับ พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเลยต้องเลื่อนจากเดือนเดือนเนี้ยเดือนที่ผ่านมาที่จะมีคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับ เป็นต้นปีหน้าก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคม แล้วก็จะมาย้ำให้กับทุกคนทราบว่าคอนเสิร์ตเรากลับมาแล้วนะครับ ผมในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคมปีหน้านะครับ ที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ ซึ่งตอนนี้ความพร้อมแบบพร้อมเกินร้อยมากๆ เพราะว่าเรา
<laughs> ซ้อมกันมานาน
จริงๆคอนเสิร์ตเราเนี่ยซ้อมกันมานานมากแล้วครับ แล้วก็จริงๆแล้วต้องเล่นเล่นเดือนธันวานี้เนาะ แต่พอเลื่อนไปปุ๊บเนี่ยก็นี่แหละครับได้น้องน้องใหม่มาเสริมทัพเลยต้องทำการซ้อมให้กับน้องใหม่ด้วย แล้วก็น้องเก่าที่ต้องมาฟื้นฟูกันด้วยใช่ไหมครับพี่ดี
ใช่ครับ
เอ่อสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
เป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้าง
ลูกกูลเป็นไงบ้างครับ
ซ้อมมาประมาณสี่เดือนแล้วครับ
อืม
<laughs> ถึงว่าสี่
กะกลับไปกลับไปก่อน
คือ กระกลับไปก่อน
สี่เดือนเพราะว่าได้รับเพลงมาด้วยก่อนก่อนจะมาซ้อมจริงเพราะว่าสุนทราภรณ์เป็นอะไรที่ยากมากๆซึ่งเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดพี่ๆได้เก็บภาพ
เออ
ป้าอืดนะครับหรือว่าคุณอดิพรสุนทรสนานเนี่ยซึ่งเขาได้ให้ความรู้กับพวกเราทุกคนเนี่ยแล้วก็ได้ให้คำแนะนำว่า <laughs> นี่ป้าอืดตาขวางอยู่ว่าอยากให้ลูกๆทุกคนเนี่ยนะครับฝากสุนทราภรณ์เอาไว้ด้วยเพราะว่า เอ่อเราเป็นคลื่นลูกใหม่ด้วยแล้วก็เป็นเจนใหม่ที่ได้ร่วมกันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะอนุรักษ์บทเพลงสุนทราภรณ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ป้าอืดรวมถึง
ใช่ครับ
รุ่นรุ่นรุ่นก่อนๆนะครับอย่างครูเอื้อซึ่งซึ่งท่านอาจจะไม่ได้อยู่รักษาแล้วเนี่ยเขาอยากให้บันทึกเอาไว้เป็นหน้าประวัติศาสตร์ว่านี่คือสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดสิ่งหนึ่งของคนไทยเราก็คือเพลงสุนทราภรณ์ครับ
ครับพี่กันครับแปดสิบหกปีสุนทราภรณ์เดินทางมา
ครับ
ถึงจุดนี้
ครับ
อะไรที่พี่กันคิดว่ามันคือจุดแข็งหรือว่าเสน่ห์ของคำว่าสุนทราภรณ์
เอ่อสำหรับผมเนี่ยผมว่าบทเพลงสุนทราภรณ์ เป็นความ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยครับทั้ง เนื้อร้องทำนอง แล้วก็ผมเองซึ่งเป็นศิลปินที่เอ่อมาด้วย เดอะสตาร์เนาะแบบเพลงป๊อปมาหรือว่าลูกทุ่งมาเนี่ย พอร้องเพลงสุนทราภรณ์ต้องมาฝึกสุนทราภรณ์เนี่ยเลยรู้ว่าความยากเนี่ย คือการที่เราต้องรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุดนะครับคือไม่ใช่เรื่องความแบบ เอ่อจะต้องเป็นตัวเราหรือว่าเป็นสไตล์ของเราที่เราจะทำยังไงให้ให้เพลงนี้มันเพราะมากขึ้นหรือว่าเป็นตัวเรามากขึ้นแต่ว่าความยากคือว่าเราจะทำไงให้ความเป็นสุนทราภรณ์เนี่ยยังคงอยู่นั่นคือ การร้องเมโลดี้ต่างๆที่ต้องเก็บให้มันละเอียดมากๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับได้ครูแก้วคุณครูทั้งหลายรวมถึงป้าอืดที่ให้คำแนะนำในเรื่องของการร้องที่ถูกต้องแล้วก็แบบแรกๆผมโดนเยอะมากเนี่ยทุกคนที่โดนหมดเลยนะฮะว่ายังมีต้องนิดนิดหน่อยๆที่ยังต้องแก้ไขก็เลยเข้าใจว่าอ๋อทำไมสุนทราภรณ์ถึงได้อยู่มาถึงนานขนาดนี้แปดสิบหกปีขนาดนี้แล้วก็รู้เลยว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นเด็กของสุนทราภรณ์จริงๆอะครับ เขาหลายคนเรียนตั้งแต่แบบ สิบสองขวบก็มี หกขวบเจ็ดขวบก็มีอะไรเงี้ยซึ่งผมดีใจมากนะที่วันนี้ได้ยินว่า เอิร์ธบอกว่าเรามีเด็กรุ่นเล็กๆที่เราบ่มเพาะเอาไว้เนี่ยอย่างน้องใบบัวเนี่ยครับก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะฮะ
สิบสอง
สิบสองปีตอนนี้อายุ
สิบเจ็ดค่ะ
ห้าปีถึงจะได้แบบมา on stage เล่นคอนเสิร์ตแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมรู้สึกดีใจที่ที่เรามีเด็กรุ่นหลังๆที่สุนทราภรณ์เนี่ยเขาเขาเปิดรับแล้วก็ให้ทุกคนได้มาเรียนในการร้องเพลงแล้วก็ช่วยกันรักษาความเป็นสุนทราภรณ์เอาไว้แบบนี้ครับ
ขอถามน้องใหม่นิดนึงเพราะว่ามามาแบบว่าเฉียดฉิวมากอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งคู่เป็นไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ เอ่อเพลงสุนทราภรณ์นะคะไม่ว่าจะร้องกี่ครั้งต่อกี่เพลงก็ยากเหมือนเดิมแต่ว่ามันเป็นความยากที่มันเพราะมากๆจริงๆค่ะเพลงสุนทราภรณ์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะก็จะมีลูกเอื้อนลูกเหยาหรือว่าสำเนียงที่ไม่เหมือนเพลงอื่นๆค่ะซึ่งตรงนี้ก็เป็นความยากที่ทำให้พวกหนูสองคนต้องมาฝึกแล้วก็มาซ้อมค่ะ
ส่วน เหมือนเหมือนผ่านเพลงแนวนี้มาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำการบ้านขึ้นกว่าเดิมไหม
คือหนูร้องเพลงเอ่อผ่านรายการหนู Golden Song มาก็ ไม่ไม่เหมือนกับเพลงสุนทราภรณ์อยู่ดีค่ะเพราะสุนทราภรณ์เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆจริงๆค่ะที่เราจะต้องมานั่งเก็บ ซึ่งอย่างคุณย่าอืดบอกก็ เพลงสุนทราภรณ์มีโน้ตมากกว่าเพลงอื่นๆถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เป็นความยากของเพลงสุนทราภรณ์ที่พวกเราสองคนมาฝึกกันค่ะ
เออ โตโต้ล่ะบอกว่ามาคือเรียกว่ามาแบบว่าอะไรนะเฉียดฉิว
เฉียด
เฉียดฉิว
เฉียด
ฉิว
ครับ
ฉิวมากมีเวลาแค่
ได้มาสักที
เออมีเวลาแค่ไม่ไม่กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงบ้าง
ใช่ครับ
คือต้องบอกตอนแรกที่รู้ว่าได้ได้มาร่วมงานจริงๆแล้วครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่โตได้ร่วมงานกับทางสุนทราภรณ์อย่างเงี้ยแล้วก็ความดีใจอย่างหนึ่งคือเราได้มีโอกาสที่จะได้มาถ่ายทอดบทเพลงที่มีคุณค่าแบบนี้นะครับเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นเป็นเด็กรุ่นหลังเนาะเราเรามีโอกาสได้ทำสิ่งนี้ก็รู้สึกว่าดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบสานต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ได้ได้ได้อนุรักษ์เอาไว้แล้วก็พอได้ร่วมงานจริงๆแล้วรู้สึกว่าโหยังมีอะไรอีกเยอะมากที่เราจะต้องทำการบ้านให้อย่างดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่ารายละเอียดมันมีเยอะมากจริงๆเราก็รู้สึกว่านี่แหละมันถึงทำให้สุนทราภรณ์ยังคงอยู่ได้นานขนาดนี้และนี่คือเสน่ห์ของความละเมียดละไมของบทเพลงการถ่ายทอดอะไรต่างๆรู้สึกว่าเราได้รับโอกาสนี้มาแล้วก็ควรจะทำให้อย่างดีที่สุดครับ
สำหรับตัวเอง อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขอถามใบบัวนิดนึงเนาะสำหรับเราที่เป็นเหมือนเป็นเจนเนี้ยแต่ต้องมาถ่ายทอดมันความรู้สึกเป็นไงบ้างที่ได้
อ่าน้องใบบัวครับ
on stage
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ตั้งใจซ้อมมากๆ อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะคะ ก็มีความยากมากค่ะ หนูก็ต่อทุกเพลงก็ต้องยอมรับจริงๆว่ายากทุกเพลงนะคะ ก็โชคดีมากๆที่มีครูแดง มีคุณย่าอืดมีพี่หวานนะคะเขี้ยวเขียน คอยช่วยติช่วยอะไรอย่างงี้ให้หนูแบบทำออกมาให้ได้ดีที่สุดค่ะ
โอเคอ่ะกูกูลา
อย่างนุนุกูลนะครับผ่าน
ครับ
ละครเวทีที่เป็น musical เกี่ยวกับเพลงสุนทราภรณ์มาแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
กับงานครั้งนี้อะมัน
ต้องต้อง up level ไปยังไงอีกอ่ะ
แตก ยังไง
อย่างอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยผมเอ่อได้เล่นเหมือนแบบเป็นอิงประวัติศาสตร์จริงๆก็จะอ่ามีความที่ว่าไม่ได้เป็นตัวเองสักเท่าไหร่แต่ว่าครั้งเนี้ยคือ คือมีมีความผสมผสานระหว่างบทที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ด้วยแล้วก็ผมบอกได้ไหมครับ
ยุคปัจจุบัน
ไม่บอกดีกว่า
เออแล้ว
แต่ว่าแต่ว่ามันจะมีเรื่องอิงกับจุฬาภีคูณผมบอกผมบอกเลยว่ามันสนุกมากๆนะครับอยากให้ไปดูกันแล้วก็นอกจากเอ่อละครแล้วเนี่ยเพลงนี่คือแบบอัดเต็มมาก
ครับ อ่ะเต็มครับ
ครับ เห็นว่าทุกคนจะน้ำตาแบบระลื้นหมดเลยเพราะว่าถูกการแบบ
อ้าวไม่ได้เพลงเศร้าหรือว่าอะไรครับ
อ๋อก็เพลงเพลงไม่เศร้าครับเพลงแบบมีความสุขมากแต่ว่าการ
แล้วเราลืมเพราะว่า
เราน้ำตาระลื้นจากการฝึกฝน
ถูกการบ่มบ่มเขาเรียกว่าบ่ม
โดนเคี่ยวอย่างหนัก
บ่มเพราะจากอ่าป้าอืด
ยังหนัก
อ่าฮะ
นะครับทำให้ทุกคนเนี่ยก็คือจะมีในตาจะระลื้นทุกคนเลย
ครับ
อ่
ครับ
นะครับก็บ่งบอกถึงคุณภาพในคอนเสิร์ตนี้ว่า
า
คับแก้วครับผม
นี่
เต็มแน่นอน
อีกหนึ่งน้อง
อีกหนึ่ง
ครับ
ว่าเป็นไงบ้าง
หนุ่มครับ
มาร่วมกับเรียกว่าเอ่อเขาเรียกคอนเสิร์ตนี้เนาะ
ครั้งนี้
ครับ
ความรู้สึก
ก็โหพี่ๆทุกคนมีประสบการณ์มากันมาก แล้วก็ผมก็เดินเข้ามาตรงนี้แล้วก็ ได้ยินพี่นุแบบว่าโหแบบที่เนี่ยเขาก็ติวกันเข้มอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ดีใจมากๆที่เออเราได้มาในจุดผมไม่เคยเรียนร้องเพลงแล้ว แล้วก็การได้มาฝึกฝนอะไรจริง ๆ จังๆ โดยที่แบบมีกฎเกณฑ์มีเออเขาเรียกว่าเป็นวิชาที่เขาถ่ายทอดมาจากต้นตำรับจริงๆครับผมดีใจมากที่ได้มาถ่ายทอดอะไรแบบนี้ แล้วก็อ่าผมก็หวังว่าคอนเสิร์ตเนี้ยจะเป็นการเปิดศักราชใหม่ที่ที่ดีมากๆคอนเสิร์ตหนึ่งเลยครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
อ่า พี่กันค่ะ
ครับ
ฝากนิดนึงค่ะสำหรับคอนเสิร์ตหกสิบสี่เออแปดสิบหกปี
หกแปดสิบหก ปีครับผมก็ขอฝากนะครับคอนเสิร์ต
เออ
แปดสิบหก ปีสุนทรีสุนทราภรณ์นะครับเรากลับมาแสดงในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคมปีหน้านะครับผมก็ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ศูนย์บริการสุนทราภรณ์นะครับหรือว่า ไลน์ แอดของสุนทราภรณ์เลยนะครับแล้วก็มาเจอกันได้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคมครับเวลาบ่ายสองโมงตรงนะครับ ตอนนี้ก็บัตรก็ขายไปได้เยอะพอสมควรแล้วใครที่จะมาจับจองที่ดีก็ต้องรีบกันนะครับแล้วก็ไปเจอกันวันนั้นนะครับ